ธุรกิจนี้เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์แรงบันดาลใจและจิตวิญญาณในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหลักล้านคนให้กลายเป็นความจริง เรามีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในระดับสูง เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่มั่นคงแข็งแรง
เราขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ด้วยการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน และระบบพัฒนาคนที่เป็นเลิศ เพื่อทำให้คนของเราเก่งขึ้น ก่อนออกไปช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน
เพราะที่นี่คือ Success More เราเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์และแรงบันดาลใจในการยกระดับสุขภาพชีวิตให้กับผู้คน ให้ผู้คนมีอายุยืนยาวมากขึ้น และการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คน ด้วยปรัชญา Inspiration for Your Being แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และการที่ต้องมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น วันนี้ Success More Being จำกัดมหาชน เราเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ปี 2556 จากเพื่อนรักสองคนนั่นก็คือตัวผมนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์กับเพื่อนรักนั่นก็คือ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตร เราเริ่มต้นธุรกิจนี้ จากการส่งมอบคุณค่าเพื่อทำให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะเรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตคนทุกคน ผมเชื่อว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาอย่างแน่นอน Success More Innovative ด้วยงบลงทุนถึง 115 ล้านบาท เป็นโรงงานผลิตที่ล้ำสมัย ผ่านมาตรฐาน GMP มาตรฐาน HACCP ISO 9001 และ ISO 9002 เพื่อวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุดในการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ Success More ได้ยกระดับมาตรฐานของเรา เพื่อทำให้แบรนด์ของเราได้รับการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้น เรามีสินค้าหลากหลายรายการที่ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราได้รับรางวัลชีวจิตอวอร์ดนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า SOD More และผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า S v e l a Plus เรายังมีผลิตภัณฑ์ในหมวดอื่นๆ เช่น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของใช้ส่วนตัว เพราะเราต้องการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่างง่ายๆ โดยการเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการ ทุกคนสามารถที่จะบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับสูงของเราได้ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณทำให้เราสามารถที่จะลดฝ้ากระรอยด่างดำตลอดจนลดริ้วรอยได้ด้วย และยังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตรด้วยทำให้เกษตรกรลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย และสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้เพิ่มมากขึ้นได้ เรามีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสินค้าไฮเทคโนโลยีซึ่งเป็นเครื่องผลิตน้ำแร่ที่สามารถที่จะผลิตน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุและเป็นน้ำด่างเพื่อช่วยในการดูแลสุขภาพร่างกายของเรา ทั้งหมดนี้เราต้องการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มีความแข็งแรง ให้มีความมั่นคงระยะยาว เรายังขยายเครือข่ายผู้บริโภคของเราไปอีก 6 ประเทศดังต่อไปนี้ นั่นก็คือประเทศเมียนมา ประเทศสปป.ลาว ประเทศกัมพูชา ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์ รวมกับประเทศไทยทั้งหมด 7 ประเทศด้วยกัน การสร้างเครือข่ายผู้บริโภคไปในประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ธุรกิจของเรามีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นคุณสามารถที่จะมีธุรกิจที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองมีความสุขและมีความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้นเพราะแรงบันดาลใจของผม ผมต้องการสร้างชุมชนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่เรียกว่า Wellness Community และคุณยังสามารถที่จะส่งมอบคุณค่าในการดูแลสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับผู้อื่นๆหรือคนที่คุณรักเพื่อเราจะได้สร้างสังคมของผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่วมกันครับ
ถ้าพูดถึงองค์ประกอบที่บ่งชี้ว่า Successmore เป็นบริษัทที่มั่นคงและเติบโตในระยะยาวเนี่ย ก็จะมี 5 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ องค์ประกอบที่1เนี่ย Successmore เป็นบริษัทที่มีการวางแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจนทุกๆปีในการขับเคลื่อน องค์กรไปสู่เป้าหมาย ปีหนึ่งก็จะมี 4-5 กลยุทธ์ นั่นหมายถึงว่าได้มีการสกัดความชัดเจนว่าหมากในการเดินทางไปสู่เป้าหมายมีอะไรบ้างที่บริษัทจะต้องจดจ่อโฟกัสแล้วก็ทุ่มเททำให้มันเกิดผลนะนี่คือข้อบ่งชี้ปัจจัยที่1นะครับ ปัจจัยที่2องค์ประกอบที่2เนี่ย มันเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Successmore เพราะว่า Successmore เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เรียกว่าเซ็ตในประเทศนี้เนี่ยมีบริษัทอยู่เป็นหมื่นๆบริษัทเลย แต่บริษัทที่อยู่ในเซ็ตมีประมาณ500บริษัทเท่านั้นเองนั่นหมายถึงว่า Successmore ได้ผ่านการคัดกรองในส่วนของ โอกาสการเติบโตทางธุรกิจนะความเชื่อถือได้ ในเรื่องระบบการบริหารจัดการแล้วก็ความไว้วางใจได้ในเรื่องความสามารถของทีมบริหารของบริษัทนะมี3เหตุผลจึงจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับปัจจัยที่3เนี่ย Successmore มีโรงงานของตัวเราเองนะเรามีโรงงานผลิตนั่นหมายถึงว่าก็จะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของการวิเคราะห์วิจัยสินค้าการเลือกสินค้ามาทำตลาดได้ตรงจังหวะเวลาและสอดคล้องกับเทรนด์ทางด้านการตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ มันจึงทำให้เรามีแต้มต่อในการผลิตสินค้า มาจำหน่ายด้วยความหลากหลายคุณภาพคุ้มค่าเงินนะผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคมีความสุขความประทับใจด้วยปัจจัยที่4 Successmore เป็นบริษัทที่มีการขยายตลาดไปสู่ประเทศ AEC อีก 6 ประเทศด้วยนั่นแปลว่ามีเรื่องของการกระจายความเสี่ยงทางด้านธุรกิจที่มีลูกค้าอยู่หลากหลายเป็นโอกาสที่ทำให้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย สามารถมีช่องทางในการสร้างธุรกิจให้เติบโตได้ง่ายด้วยนะนี่คือจุดเด่นๆที่บ่งชี้ถึงความยั่งยืนนะครับองค์ประกอบที่5เนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบการพัฒนาคนที่เราเรียกว่า SLA หรือ Successmore Leadership Academy เราเน้นในเรื่องของ การพัฒนาคนเพื่อให้คนไปสร้างรายได้นะเป็นการสร้างคนให้คนไปสร้างรายได้เพื่อรับผิดชอบชีวิตคนในครอบครัวเขา Successmore เป็นเสมือนหนึ่ง Learning Organization มันหมายถึงองค์กรแห่งการเรียนรู้ทำให้คนได้เรียนรู้ได้ความคิดใหม่ๆและมีแรงบันดาลใจใหม่ๆที่จะทำให้เขาสามารถขยายศักยภาพของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเขาสามารถ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะนี่คือ 5 องค์ประกอบสำคัญที่บ่งชี้ว่า Successmore เป็นองค์กรที่สามารถเติบโตได้ต่อเนื่อง และก็มีความมั่นคงระยะยาวด้วย ความภูมิใจสุดๆในการสร้าง Successmore ขึ้นมาเนี่ยภูมิใจอยู่ตรงจุดที่เราสามารถดัน Successmore เป็นสถาบันในการพัฒนาสุขภาพแล้วก็คุณภาพของชีวิตผู้คน เราสร้างคนให้คนไปสร้างรายได้แล้วก็สร้างชีวิตนะนี่เป็นกระบวนการที่ทำให้เรามีความสุขและความภูมิใจมาก ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องเฉพาะราวแต่ว่าทำเป็นกระบวนการ ตั้งแต่กระบวนการการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจดูแลลูกค้าให้มีความพร้อมตามยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้นยังมีกระบวนการของสถาบันพัฒนาผู้นำที่เราเรียกว่า SLA เนี่ยเป็นการพัฒนาคนสร้างผู้นำแล้วให้ผู้นำไปสร้างทีมที่มีความแข็งแรงมีสายสัมพันธ์ที่ดีในการอยู่ร่วมกัน ทำให้คนที่อยู่มีทั้งความหวังความสุขมีพลังในการที่จะไปสร้างชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะนี่เป็นความสุดยอด ตลอดเวลา 8 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปหลักหลายแสนคนละทั้งในเรื่องความหวังพลังงานชีวิตทั้งในเรื่องสุขภาพตลอดจน รายได้ที่มากขึ้นแล้วก็ความสำเร็จที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเป็นแหล่งศูนย์รวมของพลังของนักสู้ผู้พิชิตชีวิต ซึ่งเริ่มต้นจาก พลังงานของเราสองคน จากชีวิตที่เริ่มจากติดลบเป็นศูนย์ไปสู่ความสำเร็จดังนั้นผมจึงมั่นใจว่า ใครก็ตามที่เป็นคนเข้าใจหลักของการพัฒนาเพิ่มคุณค่า เราก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นและเข้าใจในเรื่องของ การมีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อเปลี่ยนชีวิต ที่นี่ จะเป็นที่ที่เป็นแหล่งแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่จะทำให้คุณแสดงสุดศักยภาพไปถึงชีวิตที่คุณออกแบบใหม่ได้เลยนะครับ
Success More มีส่วนร่วมในการทำให้ผู้คนมีสุขภาพชีวิต ความสุข และรายได้ที่เพิ่มขึ้นเป็นหลักแสนคน เราแบ่งปันคืนสู่สังคมที่ยากไร้ ด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลและปัจจัย 4 ต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติต่างๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม Success More เป็นโอกาสที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณภาพ มาเริ่มต้นด้วยกันนะครับ